สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง I am เจ้าหญิงนะคะ วันนี้แม่ปอนกับน้องเจ้าหญิง มาทำอะไร ไม่รู้มาถ่ายลูกสาวค่ะลูกสาวทำอะไรไม่รู้ เธอแต่งตัวจะไปไหนจะทำอะไร ไม่รู้จะลองไปทำอะไรของเธอ แล้วเธอกินอะไรเนี่ย กินลูกอม
ลูกอม
ชอบกินลูกอม
ไม่ได้ชอบเท่าไหร่
ไม่ชอบเท่าไหร่แต่เห็นกินลูกอมตลอดเลย
หืม
นี่เธอแต่งตัว แปลกๆเอียงหน้าหน่อยนิดนึง แต่งตัวทำอะไรลูก
Project.
โปรเจกต์ โอ้โห จะมีโปรเจกต์ค่ะคุณผู้ชม ที่เธอไม่อยากจะบอกใคร มองกล้องนี่แหละลูก เดี๋ยววันนี้จะมาถ่ายรูปนะเดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะลงในคลิปนี้เลย พร้อมยัง โอเค ไปดูกัน กำลังถ่ายรูปแล้วตอนนี้ โพสถ่ายรูปด้วยโอเคนะ พร้อมเดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้ว ค้างชินดาวนิดนึง แม่ตัวเตี้ยไง
Oh, my body's breathing, it's just you and me. I'm so caught in this, we're so lost deep in it, can't stop. I'm forever the one you call. Let's free fall. I'm so.